สวัสดีค่ะ พนักงานทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอบรมการต่อต้านการล่วงละเมิดและการละเมิด ของบริษัท มี่ฮา เมทัลเวิร์ค ไทยแลนด์ จำกัด ก่อนอื่นพนักงานต้องทำข้อสอบก่อนการอบรม เพื่อวัดระดับความรู้ความเข้าใจก่อนนะคะ ภาพรวม บริษัท มี่ฮา เมทัลเวิร์ค ไทยแลนด์ จำกัด มุ่งมั่นที่จะดูแลให้สถานที่ทำงาน มีความยุติธรรมและเท่าเทียมกัน โดยบริษัท มี่ฮา เมทัลเวิร์ค ไทยแลนด์ จำกัด ได้กำหนดนโยบายไว้ สาม นโยบายดังนี้ หนึ่ง นโยบายต่อต้านการล่วงละเมิดและการละเมิด สอง นโยบายต่อต้านการเลือกปฏิบัติ สาม นโยบายต่อต้านการบังคับใช้แรงงาน หนึ่ง นโยบายต่อต้านการล่วงละเมิดและการละเมิด นโยบายต่อต้านการล่วงละเมิดและการละเมิด การล่วงละเมิด คือการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นเกิดความอับอาย อัปยศอดสู รำคาญ รบกวน ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา คำพูด หรืออื่น ๆ รวมถึงการล่วงละเมิดทางเพศ การทำร้ายจิตใจ และแสวงหาผลประโยชน์โดยใช้อำนาจในทางที่ผิด ภายในบริษัท มี่ฮา เมทัลเวิร์ค ไทยแลนด์ ห้ามการล่วงละเมิดทุกประเภทโดยเด็ดขาด เช่น การล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางกายวาจา การใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ หากพบสถานการณ์ใด ๆ เหล่านี้ โปรดอย่าลังเลที่จะรายงานไปยังฝ่ายทรัพยากรบุคคล ข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บเป็นความลับ และเริ่มดำเนินการสอบสวนเมื่อได้รับรายงาน สอง นโยบายต่อต้านการเลือกปฏิบัติ การเลือกปฏิบัติ คือการกระทำหรือทัศนคติเชิงลบใด ๆ ที่มีผลต่อบุคคลเนื่องจากลักษณะที่ได้รับความคุ้มครอง เช่น เชื้อชาติ เพศ อายุ ศาสนา และลักษณะอื่น ๆ ภายในบริษัท มี่ฮา เมทัลเวิร์ค ไทยแลนด์ จำกัด ห้ามการเลือกปฏิบัติทุกประเภทโดยเด็ดขาด โดยทุกคนมีสิทธิและโอกาสเท่าเทียมกัน ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งงาน การเลื่อนขั้น และโอกาสในทุก ๆ โอกาส บริษัท มี่ฮา เมทัลเวิร์ค ไทยแลนด์ ยอมรับความแตกต่างของทุกคน และมอบโอกาสเท่าเทียมกันให้กับทุกคน สาม นโยบายต่อต้านการบังคับใช้แรงงาน การบังคับใช้แรงงาน หมายถึง การขืนใจให้ทำงาน หรือให้บริการ โดยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง ขู่เข็ญทำให้เกิดความกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ หรืออื่นๆ ใช้กำลังประทุษร้าย ยึดเอกสารมาเป็นสิ่งผูกมัด ทำให้บุคคลทำงานให้โดยไม่ได้ยินยอม นั่นถือเป็นการบังคับใช้แรงงาน นโยบายทั้งสามนโยบายของบริษัทมี่ฮา เมทัลเวิร์ค ไทยแลนด์ ทางบริษัทจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าพนักงานที่ทำงานในโรงงานดำเนินการดังกล่าวด้วยความสมัครใจ และไม่ได้มีส่วนร่วมหรือสนับสนุนการบังคับใช้แรงงาน พนักงานมีสิทธิ์ออกจากหน้างานเพื่อไปเข้าห้องน้ำหรือดื่มน้ำในช่วงเวลาทำงาน แต่ให้แจ้งหัวหน้าแผนกเพื่อหาคนเปลี่ยนในกรณีที่อยู่ตำแหน่งงานต่อเนื่อง พนักงานมีสิทธิ์เข้าออกบริเวณโรงงานได้ตลอดเวลาในกรณีฉุกเฉิน และต้องแจ้งเหตุผลให้หัวหน้าทราบก่อนทุกครั้ง การทำงานล่วงเวลาเป็นแบบสมัครใจ และชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาจะไม่เกินข้อกฎหมายกำหนดท้องถิ่น จบการอบรมในหัวข้อการต่อต้านการล่วงละเมิดและการละเมิด หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล และอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังการอบรมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ